สนับสนุนโดยเชฟรอน ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจกับคอลัมนิสต์ของเราครับ คุณโหน่งอะเด เป็นไงวันนี้แนะนำตัว
สวัสดีครับพี่ดูโอ้โห
ให้สมกับที่คุณขนหนังสืออเดมา
เอาเห็นแล้วใช่ไหมฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วันนี้เอาของมาฝากครับ คือปกติผมไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่าชอบเอาของมา tie-in ในรายการมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งกล้องอยู่ไหนฮะ
จะทำอย่างนี้เลย <laughs>
แช่ไว้สัก10 วิความจริงผมไม่อยากทำอย่างนี้ เพราะว่าเกรง
ครับ เก็บ
นิดนึงครับเฮีย แต่ว่าวันนี้เป็นวาระพิเศษ
<laughs> ยังไง
เพราะว่านิสารของผมนะครับ
คือ
เล่มนี้ A Day เนี่ย ครบรอบ15 ปีครับเฮีย
เฮ้ยถึงเหรอ
ฮะ15 ปีแล้ว
15 ปีแล้วเหรอ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เหมือนแบบยังเป็นหนังสือคนรุ่นใหม่มาไม่นานเลยอ่ะ
ฮะแวบๆละแวบๆ 15 ปีแล้วถือโอกาสเอามามอบให้เฮียครับ
15 ปีแวบๆเดียว 15ปี โอ้ขอบคุณมากครับ
พอเป็นวาระ 15 ปีปุ๊บเนี่ย
เป็นแรงบันดาลใจ
A Day ฉบับนี้ก็เลยเป็นฉบับพิเศษครับเราจะเชิญนักเขียนนักวาดภาพประกอบที่เคย
ครับ
ร่วมงานกับ A Day ตั้งแต่ปีที่1ครับมาเขียนเรื่องคนละหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาครับเฮียคือผมมีความคิดงี้ครับพี่ดูว่าคนทุกคนเนี่ยจะมีเหตุการณ์ที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิต
มา ให้ท่านผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจ ว่า
ที่สำคัญที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล
คุณก็มีใช่ไหม
ผมก็มีผมก็เขียนอยู่ในนี้ด้วย
อันนี้เล่มหน้าปกของเล่มแรกของหนังสือเขานะฮะ
ฮะ
นี่อเดเล่มหนึ่ง
เมื่อ15 ปีที่แล้วมันเกิดจากความฝันว่าวันหนึ่งผมอยากทำหนังสือที่ผมสามารถ ชอบมันจริงๆอะครับพี่ดู เป็นหนังสือที่ผมคิดฝันอะไรไว้ผมอยากเทมันลงไปในหนังสือเล่มนี้พยายามหาทางที่จะทำมันขึ้นมาให้ได้
และถือว่ามันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณ
ใช่ครับแล้วมันก็กลายเป็นนิตยสารที่มันทำให้ทุกวันนี้ผมมีนามสกุลว่าอเดไปเลย
เป็นโหน่งอเด
<laughs> นงอเดครับก็เลยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่เป็นจุดเปลี่ยน พี่ดูมีไหมฮะ
มี ผมว่ามีทุกคนนะ
ฮะ
คือถ้าเอาตามที่เรียนมาผมจบปริญญาตรีสถาปัตยกรรมศาสตร์ ก็ควรจะเป็นสถาปนิก
ใช่
แล้วตอนเรียนก็คิดว่าจะเป็นสถาปนิก
อืม
มีรุ่นพี่คนหนึ่ง
ครับ
ชื่อพี่แดง สุวิทย์ปัจจุบันรู้สึกจะอยู่ช่องไทยรัฐทีวี
ฮะ ฮะ
มาถามว่า ไปเป็นพิธีกรไหม
ฮะ
คือผมเล่นละครเวทีเล่นละครถาปัตย์อะไรมาไง
ครับ
ไปเป็นพิธีกรไหม
มาถามอย่างนี้เลย พี่ดูตอบว่า
ไม่
ยิงอีกยิงอีก
ได้ยิงทำไมไม่เอา เป็นพิธีกรเดี๋ยวดังอยากไปไหนมาไหนแล้วไม่มีใครรู้จักเลยอยากมีชีวิตแบบนั้นมาก
ตอน นั้นคือคิดอย่างที่พูดจริงป่ะ
คิดจริงๆคือคิดภาพว่าเป็นดาราอ๋อคุณนู่นคุณนี่เดินไปแล้วคนรู้จักไม่เอาอยากไปไหนแล้วแบบไม่มีใครรู้จัก
ชอบอยู่เงียบ
แล้วเขาบอกว่า คือไม่อยากดังใช่ไหมไม่อยากดังครับ
ๆฮะ
แล้วอยากได้อะไรในชีวิต
ฮะ
อยากได้ตังค์ครับตอนนั้นเพิ่งจบ อยากได้ตังค์ครับเงินเดือนมันน้อย
ฮะ
พูดใหม่ดิดังดังตัง ตังออกเสียงคล้ายกันไหมมันจะมาพร้อมกัน
เออ
ผมก็เลยเอาก็ลองก็ได้ครับ <laughs> ที่ลอง เอาตามตรงเลยอยากได้ตังค์
<laughs> เอาตังค์ไว้ก่อน
อยากได้ตังค์จริงๆตอนนั้นมาลองเพราะอยากได้ตังค์
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่
ที่ทำให้เปลี่ยนสาย
มาทดสอบเป็นพิธีกรที่บริษัท JSL นี่แหละ
เมื่อประมาณกี่ปีที่แล้ว
20 กว่าปีแล้วคือมันเปลี่ยนเลยอะเปลี่ยนหมายว่าผมควรจะไปเป็นสถาปนิก
ครับ
กิ๊กก๊อกท่านหนึ่งก็กลายมาเป็นพิธีกรกิ๊กก๊อกท่านหนึ่งแทน
ฮะ เป็นพิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศไทยแทน
โอ้ยครับขอบคุณมากครับช่างยอจริงๆนะฮะ
ครับผม จริงๆแล้วอะผมก็มีจุดเปลี่ยนเหมือนกัน ผมอะคน
คุณไม่ได้อยากจะมาทำหนังสือแต่แรกเลย
ผมว่าแม้แต่คนใกล้ๆตัวผมยังไม่รู้เลยว่าผมเรียนการโรงแรมมา
เอ้าไหนคุณบอกคุณเรียนอะไรสังคมศาสตร์เลย
ผมเคยเรียนก่อนหน้าที่จะไปเรียนสังคมวิทยา ผมเรียนการโรงแรมมา
จริงไหมเนี่ย
ใช่เลย
ใจคืออย่างนั้นเลย
อยากทำงานโรงแรมเพราะว่าตอนเด็กๆพ่อพาไปงานเลี้ยงโรงแรมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโรงแรมแม่งน่าอยู่มากเลยอะ แอร์เย็นๆเพลงเพราะๆ
คนแต่งตัวดูดี
คนแต่งตัวดูดี
คนเข้ามาก็มีความสุข
มีเสียงเปียโนคลอคลอเฮ้ยอยากทำงานโรงแรม
เออเออเออ เออ
มาทางนี้ตลอดเลยครับไปฝึกงานโรงแรมไปอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งมันจุดเปลี่ยนผมเก็บโต๊ะอยู่ตอนประมาณสัก5 ทุ่มอะไรเนี่ยผมก็ถามตัวเองว่านี่เป็นชีวิตที่ผมอยาก อยู่กับมันไปตลอดเหรออะไรเงี้ย ปรากฏว่าคำตอบมันคือไม่ใช่ฮะ
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเราไม่ทำงานโรงแรมแล้วดีกว่า แล้วก็เลยเปลี่ยนมาสอบเข้ามหาลัย แล้วก็ไปเรียนสังคมวิทยาแล้วมันก็ส่งผลมาให้กลายเป็นคนที่มีความสนใจในเรื่องสังคมศาสตร์เรื่องการสื่อสารมวลชน
อืม อ่า
แล้วมันก็กลายมาเป็นอาชีพของผมทุกวันนี้ใช่
ที่เกี่ยวข้องกับหนังสือทุกวันนี้
นี่ก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญอย่างหนึ่ง
คือแปลว่ามนุษย์ทุกคนมีจุดเปลี่ยนจะจุดเล็กจุดน้อยจุด
ฮะ
ใหญ่ก็แล้วแต่แต่ว่ามันอาจจะเกิดด้วยความตั้งใจของคุณอาจจะเกิดด้วยดวงอาจจะเกิดด้วยความบังเอิญอาจจะเกิดด้วยโชคชะตา
ครับ ฮะ ครับ
แล้วแต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณบริหารมันอย่างไร
ฮะ ครับผม
อ่า
ขออนุญาตเล่าอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะผมเพิ่งไปญี่ปุ่นมาครับพี่ดูไปจังหวัดซากะ
ฮะ ครับ
นะฮะซากะเป็นจังหวัดเล็กๆอยู่ในเกาะคิวชูใกล้ๆฟุกุโอกะ
ครับ
พอดีไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนชาวญี่ปุ่นอยู่ที่นั่นเขาชวนไปเที่ยว
ครับ อืม อืม
เขาก็พาผมไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่วันหนึ่งผมก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับเพื่อนแนะนำให้รู้จัก
อืม
เขาชื่อยามากามิซังนะครับคุณยามากามิซังเนี่ยก่อนหน้านี้เขาทำงานอยู่บริษัทโตโยต้า
ครับ อืม
ทำหน้าที่อยู่ในส่วนของผลิตอะไหล่รถยนต์นะฮะก็ทำไปเรื่อยๆเป็นมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนดีนะฮะ
อืม อืม อืม
จนกระทั่งวันหนึ่งเขามีโอกาสได้ไป take course ทำงานไม้
งานช่างไม้
ช่างไม้
อ่า
ปรากฏว่าชอบมากครับพี่ดู ทำแล้วมีความสุขจังเลยเพลิดเพลิน
อืมเขามากกว่า
มันถูกจริตเขาครับเขา
อ่า
happy ที่ได้เห็นท่อนไม้ท่อนหนึ่งค่อยๆกลายร่างเปลี่ยนร่างมา
อ่า
เป็นผลงาน
โอ้สวยด้วยนะ
ใช่ฮะเป็นจานเป็นชามเป็นภาชนะต่างๆใช่ครับ
ชาม ภาชนะต่างๆ อืม
เขามีความสุขมากจนกระทั่งเขาตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตด้วยการลาออกแล้วก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นช่างไม้
เต็มตัวเลย
เต็มตัวเลยตั้งสตูดิโอนะฮะ ตั้งสตูดิโอช่างไม้ ทำงานไม้สตูดิโอเล็กๆทำอยู่คนเดียวเองฮะใช่ใช่เป็นสตูดิโอเล็กๆแล้วก็ผลิตผลงานไม้ออกมา
เล็กๆทำงานอยู่เหมือนกับหลังบ้านตัวเองอะไรเงี้ย อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุขครับพี่ดู
แปลว่ามนุษย์อาจจะต้องใช้เวลาในการหาว่าจริงๆแล้วฉันเกิดมาเพื่อเป็นอะไร
ใช่
อาจจะมันอาจจะไม่ได้เจอตอนคุณเรียนจบหรือเจอตอนคุณ
ใช่
จบมัธยมเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรอก เมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครรู้
หรือแม้กระทั่งคุณเคยทำงานงานหนึ่งมาระยะเวลา หนึ่งแล้วแต่มันก็ยังเปลี่ยนได้ ผมขอเล่า
มีตัวอย่างไหม
ตัวอย่างให้อีกสักสองตัวอย่างนะฮะ
มา
มีผู้ชายอเมริกันคนหนึ่งครับพี่ดู
อืม
เขาเป็นเซลแมนมาทั้งชีวิตเลยฮะเซลแมนขายนู่นขายนี่ขายอะไรต่างๆนานา
อืม ครับ
ขายถ้วยกระดาษมีช่วงหนึ่งขายเครื่องปั่น
อืม
ปรากฏว่าเขาไปเจอ ร้านเบอร์เกอร์เล็กๆร้านหนึ่ง
อืม
ซึ่งสั่งซื้อเครื่องของเขาถึง8เครื่องกลางทะเลทรายเลยครับที่เมืองซานเบอร์นาร์ดิโน
มันจะขายดีอะไรขนาดนั้น
ก็นั่นน่ะดิ
ร้านเดียวด้วย
กลางทะเลทรายด้วยเขาก็เลยตามไปดูเลยนะฮะปรากฏว่ามันก็เป็นร้านเล็กๆกันนะฮะแต่ว่าที่พิเศษก็คือคนเข้าแถวยาวเลย
กลางทะเลทรายด้วย อ่า โหเรียกว่า
มารอซื้อ เบอร์เกอร์เนี่ย
สงคงสูตรเขาอร่อยมากอะไรอย่างนี้
อร่อยมากแล้วที่สำคัญก็คือ
อ่า
เขาขายได้เร็วมากมาปั๊บหนึ่งได้กินของอร่อยแล้วอะไรเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกทึ่งเลยไปเจรจากับพี่น้องสองคนเจ้าของร้าน
อ่า อ่า ครับ
ว่าขอซื้อ แฟรนไชส์หน่อยได้ไหม
อ่า
ซื้อแฟรนไชส์ไปเปิดเอง
อ่า อ่า
ปรากฏว่าก็ซื้อแฟรนไชส์ไปทำสาขาเพิ่มนะฮะโอ้โหขายดี
ไปทำสาขาเพิ่ม แล้ว
ขายดีมากเลยสุดท้ายเขาไปถามสองพี่น้องว่าเฮ้ยเรามาทำให้ใหญ่ๆกันเลยดีกว่า
อืม
นะครับปรากฏว่าสองพี่น้องบอกไม่ค่อยอยากทำ อยากอยู่เล็กๆ
นี่เหมือนผมไง
เหมือนเฮียอยากอยู่เล็กๆเขาก็บอกว่าเอาซื้อลิขสิทธิ์ไปเลยแล้วกัน
<laughs> อ๋อ
คุณผู้ชายคนนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อ
คุณเซลแมนเนี่ย
คุณเซลแมน
ซื้อลิขสิทธิ์จากคุณสองพี่น้องนี้
ครับ
ไปทำเบอร์เกอร์ของร้านใหญ่ๆเลย
ทั้งชื่อร้านเอ่ยทั้งสูตรเบอร์เกอร์ทั้งวิธีบริหารจัดการเอ่ยซื้อเลยนะฮะ
อ่า ซื้อเลย แล้วไงแล้วมันคือจุดเปลี่ยนอะไรครับ
สองพี่น้องนี้นามสกุลแมคโดนัลล์ครับ
โอ้โห
อ๋อ
มันมาอย่างนี้นี่เอง
นึกออกไหมฮะ
นึกออกเลยครับปัจจุบัน
เซลแมนคนนี้คือคุณเลคล็อก
อ่า
ผู้ก่อตั้งเจ้าของแมคโดนัลล์ซึ่งโอ้โหเราคงไม่ต้องพูดอะไรเลย
แมคโดนัลล์ เราคงไม่ต้องอธิบายเขาแล้ว
สาขาทั่วโลกเลยนะฮะที่น่าทึ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ
ฮะ
ตอนที่คุณเลคล็อก ไปเจรจาขอซื้อ
อ่า
ร้านแมคโดนัลล์เนี่ยเขาอายุ52แล้วครับพี่ดู
แปลว่าจุดเปลี่ยนเกิดตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นว่าเกิดตอนคุณเริ่มต้นตั้งชีวิต
ฮะ ครับ
วันหนึ่งจากเซลแมนกลายเป็นเจ้าของแมคโดนัลล์
ใช่ฮะ
อ่าอ่า
ถ้าอันนี้เป็นเคสของเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเงินทองทองนะ
ฮะ ฮะ
อันนี้เป็นเคสที่ผมว่ากลับกันนะฮะ
อ่า
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณจอห์นวูดฮะ
ฮะ
คุณจอห์นวูดทำงานอยู่ที่บริษัท Microsoft เป็นผู้บริหารภาคพื้น
อ่าอ่า
เอเชียแปซิฟิกเลยครับพี่โด
ก็ใหญ่อะอ่ะ
ใหญ่เลยแหละครั้งหนึ่งเขาได้ไป ไปพักร้อน
อ่า
ที่เนปาล
อ่า
ไปปีนเขา เสร็จแล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาไปเห็นในหมู่บ้านเนี่ยมีห้องสมุดเล็ก ๆ อยู่ห้องหนึ่งในนั้นมีหนังสืออยู่ ไม่ถึง10เล่ม
โอ้ไม่น่าเรียกห้องสมุดเลยเนาะคือเขามีแค่นั้นจริงๆอ่าอ่า
แล้วก็เป็น หนังสือแบบค้างปีมาเป็น 10 10ปีแล้วนะครับเขาก็เลยเกิดความรู้สึกว่าโอ้เขาอยากเอาหนังสือมาบริจาคจังเลย
อ่า อืม
พอเขากลับไปเขาก็ไปรวบรวมหนังสือมา
อ่า
กลับมาที่หมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่งเอาหนังสือบรรทุกใส่หลังลามาเลยฮะปรากฏว่าภาพที่เขาเห็นคือ
อ่า
ทุกคนในหมู่บ้านนะครับมายืนเข้าแถวต้อนรับเขา
อืม
แล้วผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ของหมู่บ้านนี้ก็มากล่าวต้อนรับว่าขอบคุณมากๆที่เอาหนังสือมาให้หมู่บ้านเรา พูดด้วยน้ำตาเลย
อืม อืม
คุณจอห์นวูดเกิดความซาบซึ้งมากครับพี่ดูเขากลับไปปุ๊บเขาเกิดทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยคุณค่ามันอยู่ตรงไหน
อืม
นะฮะเขาน่าจะทำอะไรเพื่อคนอื่นได้มากกว่านี้
อืม
ตัดสินใจลาออกจาก Microsoft
เฮ้ยเหรอ
ฮะ
แล้วไปทำอะไร
ไปก่อตั้งองค์กรการกุศลเล็กๆองค์กรหนึ่งชื่อ Room to Read
หาหนังสือ
หาเงินมาบริจาคเพื่อซื้อหนังสือหาหนังสือมาแล้วก็เอาไปสร้างห้องสมุด
อ่า
หลายประเทศทั่วโลกนะฮะตอนนี้
อืม
สามารถระดมหนังสือไปบริจาคให้กับประเทศเหล่านี้
อืม
ได้นับแสนนับล้านเล่ม
อืม
นี่เป็นถือเป็นจุดเปลี่ยน
เป็นจุดเปลี่ยนและคำว่าจุดเปลี่ยนไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรวยขึ้นหรือคุณจะต้องอะไรมันคือการเปลี่ยนเข้าไปหาว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อเป็นอะไร
อีก นะฮะ ฮะ ครับ
มากกว่าเพราะถ้ามันเป็นสิ่งที่เราเป็นปั๊บ
ฮะฮะ
มันจะเกิดความสุขขึ้นโดยไม่เกี่ยวกับเรื่องเงิน
អរគុណ ចំពោះ ការសិក្សា
ใช่ครับ
ใช่ไหมคุณไม่ได้เริ่ม
ការសិក្សា នេះហើយ ធ្វើឲ្យ
a day เพราะว่าโอ้ผมจะได้ทำหนังสือแล้วผมจะได้รวย
ไม่
Thank you.
แต่คุณอยากทำหนังสือแบบที่คุณอยากทำ
Education.
ใช่ครับใช่ครับอะฮะ ผมมีความคิดความเชื่ออย่างนี้ครับพี่ดูผมเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ย สามารถมีจุดเปลี่ยนของชีวิตได้
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าไปฝากการเปลี่ยนชีวิตไว้กับโชคชะตาหรือว่ารอให้ใครมาเปลี่ยนให้เรานะครับคนคนเดียวที่จะสมควรลงมือเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา
อืม อืม คือ
ก็คือตัวเรา แล้วคุณก็จะได้มีชีวิต ที่คุณอยากอยู่กับมันไปตลอดกาลอย่างแท้จริง
เห็นด้วยครับและผมเชื่อว่าจุดที่มาของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมมุติท่านผู้ชมคิดแล้วเมื่อไหร่ฉันควรจะเปลี่ยน เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณเริ่มบ่นกับตัวเองว่าเฮ้ย ทำไมผมไม่เห็นอยากไปทำงานเลย
อืม
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นมีความสุขเวลาต้องไปทำอะไรสักอย่างอย่างนี้เลย
ฮะ
ก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนที่เกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้
อือฮึ
มันอาจจะเป็นสิ่งอื่นแล้วสิ่งอื่นนั้นคืออะไรเราต้องหาเอง
ครับ
ใช่ไหม
ถูกต้องครับพี่ดู
ขอบคุณครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้ชมเจอจุดเปลี่ยนชีวิตจากคุณ โหน่งอเดย์เนี่ยใช้คำนี้ต้องใช้คำนี้คุณโหน่งอเดย์ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เวลาหมดแล้วนะครับศุกร์หน้ามาพบกันใหม่ในรายการเจาะใจครับสวัสดีครับ